สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ดราม่ากลางฮอลล์ ลูกดาราสาวโผล่คอนเสิร์ต BABYMONSTER เจอชาวเน็ตวิจารณ์ยับ เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสร้อนทันทีในโลกออนไลน์ หลังนานาไรบีนา โพสต์คลิปผ่าน TikTok ชื่อ nanarybena ซึ่งมีเด็กๆ กลุ่มหนึ่ง รวมถึงลูกสาวดารา เข้าร่วมคอนเสิร์ต BABYMONSTER First World Tour in Bangkok เมื่อวันที่ 7-8 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเมื่อในคลิปเผยให้เห็นว่าเด็กๆ นั่งแถวหน้าสุดในโซนบัตรนั่ง แต่กลับยืนดูตลอดโชว์ทำให้ผู้ชมด้านหลังมองไม่เห็น และเริ่มมีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถึงแม้หลายคนมองว่าน่ารัก แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าการยืนตลอดคอนเสิร์ตอาจรบกวนคนอื่น และตั้งคำถามถึงความเท่าเทียมในการซื้อบัตรและใช้พื้นที่ โดยชาวเน็ตพากันตั้งคำถามถึงความเหมาะสม เช่น ลูกคนรวยเนาะ บัตรนั่งแต่ยืน อันนี้บัตรยืนหรือบัตรนั่ง อ๋อเจอละ ที่ยืนบังคนข้างหลัง บัตรนั่งไม่ใช่หรอคะ คลิปนี้ไหมคะ ที่บังคนข้างหลัง เป็นต้น เรื่องนี้จุดกระแสถกเถียงใหญ่ในโซเชียล โดยเฉพาะประเด็นสิทธิของผู้ชมทุกคนควรเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นใคร พร้อมเรียกร้องให้ผู้จัดคอนเสิร์ตออกแบบพื้นที่ให้เหมาะสมกับทุกกลุ่มมากขึ้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ